แต่เรามาฮู้กันว่าที่สิบสี่มันคืนหนึ่งละแกมากลับบ้านเนาะ
อืม
แล้วก็ก็เลยเสาะหากันตั้งแต่วันที่สิบสี่
แต่ปกตินี่แกออกไปของแกปกติอยู่แหละ
ปกติ บางทีก็เมาเหล้าอย่างเนาะแต่
อืม
อ่า
ก็กลับกลับมาบ้านอีกนะ
ครับ
อืม
แต่ เมียเพิ่นเอะใจว่าเอ๊ะเพิ่นปกติเนี่ยคือหนึ่งคืนต้องกลับละหรือว่าต้องมีข่าวอยู่ตรงนี้เลยนะ
อืม
แต่หลังจากที่เปิ่นหายไปเนี่ยที่ระหว่างเจ็ดแปดวันนี่มีการบนบานศาลกล่าวอย่างก็บ่ลงที่ขอ
ก็เสาะ มีอยู่มีอยู่ถ้าในช่วงของวันที่สิบสี่สิบห้านี่ก็ เริ่มละเนาะการบนบานศาลกล่าวนี่คือง่ายๆกับไป ถ้าคิดค่อยนะไปที่ไหนก็ ต้นไม้ใหญ่ต้นหยังก็ได้บนได้หยังนะ
อืม
ปักธูปตั้งหยังไว้
คน คนที่บนนี่เป็นใครครับ
เป็นเจ้าบ้านบ้านเขานะครับมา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 มีกว่าเป็นหมอเป็นหยังสักอย่างละคือเจ้าบ้านเขาก็ตามที่เจ้าบ้านไปนะก็
อืม อืม
ไปกับบนนะปะต้นไม้
ครับ
อืม
ที่ไหนก็ใหญ่ก็บน
ว่าต้นไม้ไปอย่างเราหายไกลกูยังนี่นะหมูลาบชิ้นอย่างนี้นะ
เพราะมันการอ่า บางทียังแก่มันไปแบบ เอ่อถามผีถามหมอหยังนะก็
อ่า
แนะนำมาว่าเอออยู่ตรงนั้นตรงนี้เนาะ
ครับ
แล้วที่เขาแนะนำมาเนี่ยตรงไหมครับ
มาตรง
ในตรงอ่ะ
<laughs> มาตรง
และอันอันนี้ไม่รู้ได้ได้ว่าเปิ่นลง
อันนั้นอยู่ในไอ้ กล้องวงจรกะ
อ่า
อ๋อ
กล้องวงจร
ใครใครเป็นคนไปดูครับกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรพอดีเขาหากันได้ประมาณ ถึงวันที่สิบหกสิบเจ็ดแล้วเนาะ
ครับ
สิบหกสิบเจ็ดสิบห้านี่แจ้งความ
อืม
สิบหกสิบเจ็ดก็เริ่มเริ่มจะล่าละในการตัวหานะ
ครับ
ครับ
ก็เลยว่าเขาก็ลองไปเสาะหาในกล้องวงจรเราแกอาจจะผ่านไปตรงนั้น
อืม
ไปกับป้าแต่เวลาตีสามของวันที่ วันที่สิบสาม แกก็ย่างไกลกล้องวงจรไปนะ
ครับ
เราเลยตรวจทั่วทุกกล้องทุกกล้องก็ไปถึงที่สุด สุดไอ้พอดีกล้องวงจรนี่มันมีกล้องมันไปถึงตึกละ ตึกแล้วก็มีไพลอตนะมันจอดอยู่ข้างทางเต็ม
อืม
ไพลอตก็เอ๊ะก็เลยสังเกตว่า รถหมู่นี้มันจอดนี่หยังกัน ก็ถามไปถามมาก็เห็นเอาจากคนรถนั่นเพิ่นก็มาว่าเออช่วยกันเอาลุงอะ ออกข้างออกไปให้อยู่ข้างทางนะ
อ่า
อยากไปก็
คือคือหมายความว่าแกคานเข้าไปเนี่ยแล้วก็ไปติดตรงนั้นคือไปไม่ได้แล้ว
ติด มันมันแคบละมันกีดละ
อืม อืม
แคบละ
ก็ลงพอจะสันนิษฐานได้ก็ว่าแกอยู่ในห้านเจ็ดแปดวันนี่แกดำรงชีพจะได้
ก็ ก็มาแน่ใจในการที่อยู่เนาะเพราะว่า ตอนที่เขาขุดกันใหม่ๆนี่น้ำบ่มี
อืม
น้ำบ่มีแล้วก็แกจะนอนอยู่ท่านั่นตลอดอ่ะ
คือนอนท่าตะแคง
ท่าตะแคงตลอดนะเพราะ ตะแคงน่าจะตะแคงตั้งแต่วันที่แกเข้าไปตึกแล้วตะแคงจันเลย
อืม
เพราะตอนนี้แข้งขาจะเหยียดบ่ได้จ้ะ แน่นอนหรือว่าจะกินดินก็ จะมีการแก้มดินแก้มอย่างเป็นก้อน
อืม
อาจจะเป็นเหี่ยวตัวเก่าก็โมโหในการกินนี่นะ ของเอ๊ะก็มืดเนาะ
ครับ
มาหัน แต่ตอนที่เขาขุดไปแล้วพอดีต่อน้ำตรงบนมันแตกครับ
อืม
ซึมลงไปเลยมีอาการที่แบบเปี้ยมีนั่น
แล้วที่เอ่อตามาเข้าไปเนี่ยมีอะไรติดตัวเข้าไปมั่งครับ
มันมีนะครับมีก็แต่เสื้อผ้าก็ ยังน่าจะนุ่งปกติเข้าไปเนาะแต่ก็ เตียวนี่ก็น่าจะถึงไปรุดถึงไหนละไปถึงพุ่นแกก็ยังแก้ม
อืม
เตียวแก้มผ้าอยู่เสื้อยังเสื้อก็ วื้อขึ้นหมดแต่ก็ยังนุ่งอยู่ ขำตัวอยู่เสื้อ
แล้วคำแรกเนี่ยที่พบแกแล้วแกพูดคำคำว่าอะไรมั้งครับ
อู้ไปได้แล้วอู้ได้
อืม
แกก็ยิ้มอย่างเดียวยิ้ม
ยิ้มอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้วพอรู้ว่าเจออยู่ในนั้นแล้วก็ใครประสานรถแมคโครฮะ
อืม ผมผมประสานผมไม่โคครับ
ก็รถแมคโครมา
โทร เอเวอร์แลนด์ประสานมาเพื่อจะเตรียมสำรองเลยเพราะว่า ได้ได้ไปพอที่หูหูระบายอากาศอ่ะ
ครับ
พอดีก็แจ้งว่าแปดซองไปก็เจอเจอหลังของแกอยู่หั่น
อืม อืม
แล้วก็ยังแกก็มีเสียงค้างมาอื้ออื้อ แต่เอิ้นมาได้ละ
อืม อืม
เอิ้นได้ก็เลยเอ้า พออย่างนั้นก็หารถแมคโครหารถ กู้ชีพกู้ภัยมาสลอเลยล้อ
อ่าตอนที่ครั้งแรกที่พี่มุดเข้าไปเนี่ย นึกยังไงถึงมุดเข้าไป
เห็นรอยเท้า เห็นรอยมือ
คือไปไปเดินเห็นอยู่ตรงตรงไหนฮะรอยเท้าเนี่ย
ฮะ เห็นอยู่ข้างในท่อครับ
อ๋อเข้าไปส่องดูในท่อตรงปากท่อเหรอ
ครับ ครับ
เห็นเป็นรอยเท้า
ครับ
แล้วพี่ก็เลยมุดเข้าไป
คือรอยมันหายก็เลย เออ ตัดสินใจลองเข้าไปดู
อืมแล้วมีไฟฉายเข้าไปไหม
ครับ
ก็มีไฟฉายเข้าไป แล้วมันเข้ายากไหมครับ
ครับ ก็ยากอยู่ครับ
แข็ง
มันแคบเนาะ
อืม
ครับ
แล้วเข้าไปเนี่ยเห็นอะไรสังเกตอะไรได้บ้างไหมมีอะไรไหมในท่อ
สังเกตแต่รอยเท้าอะครับ เห็นแต่รอยเท้า เห็นมีรอยเข้าแต่บ่มีรอยออก
อืมแล้วมีน้ำมีอากาศหายใจไหม
อากาศนี่แทบจะบ่มีเหมือนกันครับ แต่ช่วงที่แกอยู่นี่คือ เป็นระหว่างจะได้ระหว่างรอยต่อของท่อนะ
อ๋อตรงตรงที่เอ่อแกอยู่เนี่ยหมายความว่าเป็นรอยต่อท่อซึ่งมีมีปล่อง
ครับ ครับมีอากาศอยู่
แล้วก็มีอากาศหายใจอยู่บ้าง
ครับ
แล้วมีน้ำไหมแฉะไหมในนั้น
แฉะครับ
ก็แฉะอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วพอเจอแล้วพี่ขึ้นมาหรือว่าตะโกนบอกหรือยังไง
ครับ แต่เกินบอกว่าอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อคือตะโกนจากข้างในขึ้นมาว่าเจอแล้ว
ครับ ครับ อยู่ในนี่
อืมบอกตามานี่อยู่ข้างใน
ครับ จากนั้นหมู่ก็หลวงก็ปากันค้นหากัน
อืมคือพี่พี่พี่ใช้ไฟฉายส่องไป
มั่นใจละ ครับ
อ่า แล้วก็ไปเห็นยังไงนะลักษณะยังไง
ลักษณะขาวๆอะ
ตอน ขาวๆ
ตึ๊ดเต็มหน้ารูท่อเลยอะนะ
อืม
ปิดในรูท่อเลย
เพราะแกแกถอดกางเกงใช่ไหม
ครับ
อ่ะเพลงถอดหมด
ก็เห็นก้นแก
ครับ
แต่พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเป็นคน แต่มั่นใจละ
อ่า มั่นใจว่าน่าจะใช่
ครับ พอส่องรอยไปไปหาจุดนั้น
อ่า แล้วพอเข้าไปใกล้ๆตอนตอนที่เข้าไปรู้สึกกลัวไหมว่าเอ้ยตายังมีชีวิตอยู่ไหมหรืออะไร
แล้วเข้าไป
บ่กลัวครับ
ตอนนั้นไม่กลัวแล้วเนาะ
จะเข้าเข้าไปมาถึงติตาอยู่
เข้าไปบ่ถึงติดได้อยู่อยู่ประมาณระหว่างสิบต่อ
จะแค่ไป ห้าง ห้างประมาณเออประมาณสิบต่อกับสิบกว่าเมตรนะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ละคมได้ละ
อืม
เพราะมันมีสิบสี่ท่อที่นับจากท่อต่อนั่น
ครับ
ผมเข้าไปได้สามท่อแต่เต็มก็เลย หายใจบอกเลยถอยตัวออกมา
อืม
แล้วตะโกนบอกหมู่ข้างนอกเอออยู่นี่
สามสิบเมตรแปดวัน
จากพื้นเนี่ยคือพื้นข้างในนี่มันแฉะนะฮะ
ครับพื้นข้างในมันแฉะแล้วก็อ่าดินจะจะเป็นดินเหนียวที่นุ่มมันชุ่มด้วยน้ำอะฮะ
อืม
แกน่าจะกินดินหรือว่าน้ำไปด้วยฮะ
อืมก็คาดว่าจะกินดินที่ที่ชุ่มน้ำนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็มีอากาศหายใจเพราะว่ามีรูระบาย
มีช่องอ่ามีช่องระบายอากาศครับ
มีช่องระบาย อากาศซึ่งเป็นรอยท่อที่แตก ไม่ใช่รอยท่อที่แตกรอยท่อที่อ่ามัน
รอยเชื่อมต่อของท่อครับ
เชื่อมเชื่อมต่อของท่อ ไอ้จุดจุดจุดนี้นี่เป็นจุดที่ขุดพบเจอคุณตามาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับ
อ่าเจอตอนที่นอนนี่นอนทางไหนฮะที่ที่
อ่าแกนอนแกจะนอนอยู่ตรงนี้ครับ
อืม
ดินแกปั้นเป็นก้อนๆอยู่
ปั้นดินกินเนาะ แล้วก็มีการ
มีน้ำมีอะไร ดินมันแฉะด้วย
คือคือดินเนี่ยลักษณะ เป็นดินที่ชุ่มน้ำนะครับแล้วก็มี น้ำขังอยู่บ้างนะครับ ดินเนี่ยมีการปั้นนะครับ ซึ่ง ตามาเนี่ยได้ปั้นดินเป็นก้อนๆไว้ นะครับมีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่